เจอเสือ วันนี้ก็เจอเสือดำอ่ะไม่เห็นเหรอทางโค้งอ่ะเซียนในประเทศไทยทุกคนบอกว่าเล่มเนี่ยถ้าคุณจะลงทุนในหุ้นนะครับคุณต้องคุณต้องอ่าน มันคือหนังสือที่ดีที่สุดแล้วโมเมนตัมมันเกิดขึ้น better every minute แล้วอะโฟกัสทุกนาทีเราต้องทำทุกนาทีให้มีค่าเรากินน้ำเยอะปากแห้งแร่ธาตุในตัวเรามันจะถูกขับออกมา
ว่ายว่ายเสร็จขึ้นมาปั่นจักรยาน
เนี่ยว่ายแบบเนี้ยว่ายแบบเนี้ยว่ายแบบเนี้ย
เสร็จแล้วก็ต่อไปวิ่ง
ไม่ใช่ <laughs> ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับ โอ้ไปทางตลกซะแล้ว
เวทวิ่งใช่ไหมเช้าไปเวทกับพี่นิวเย็นมาวิ่งต่อค่ำขาไม่แตก ไม่เจ็บปวดไปต่อ <laughs> ต้องไปเอาให้ขา
เอาเจ็บไม่ได้ ต้องเอาให้เดี้ยง
ใช่ ไม่เจ็บปวดนอนไม่หลับ
เรียบร้อย ฉันก็อาบน้ำมา วันนี้ พี่โบสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ปิดไมค์ก่อนอันดับแรกครับ
โอเค
Vlog หนึ่งวันครับพี่ว่าแต่ละวันเนี่ยพี่ทำอะไรบ้าง
โอเคได้เมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างหลับดีป่ะ
หลับลึกหลับลึกมากเลย
เป็นไงบอกแล้วว่าเขาใหญ่นี่คือนอนแบบสุดเลยไม่ต้องเปิดแอร์โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับตื่นเช้ามาทุกวันเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกคือการนั่งสมาธิ นะครับก็เดี๋ยวจะนั่งสมาธิตรงเนี้ยหนึ่งชั่วโมงอาจจะฟังว่าเยอะนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเราฝึกมาสามปีละเริ่มแรกก็นั่งแค่ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็มันก็โมเมนตัมมันมากขึ้นอ่ะมันก็ทำให้เรานั่งได้นานขึ้น นั่งจนกลายเป็นนิสัยจนตอนเนี้ยไม่นั่งก็คือไม่ได้แล้วอะถ้าเกิดไม่นั่งก็คืนนี้ก็นอนไม่หลับก็เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนี้ ตรงเนี้ย
โอ้ อันนี้พี่นั่งเงียบๆหรือว่าจะเปิด
ก็ ทุกวันที่นั่งก็จะเปิด จะเปิดเพลง แล้วก็ จับเวลา นี่ก็ตั้งนาฬิกาไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็กดเริ่ม นั่งเลย
ยังไม่ออกจากสมาธิหรือไงครับเนี่ย
ออกแล้ว
ไหนครับ ส่งอะไรพี่
ส่งที่นั่งสมาธิไปให้นักเทรดเขาดู
ผมขอดูหน่อย
ก็คือเราจะมีกลุ่มเนาะที่เข้ามาเรียนกับผม นะครับตั้งแต่ โปรโยเวล มา จี วัน เอ็ม นะครับเลเวลหนึ่ง สอง สามเนี่ยผมก็จะส่งให้เขาเห็นว่าเรานั่งสมาธิจริงๆนะหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมอ่าดูเวลาเห็นไหม วันนี้ไหมวันนี้ไหมก็คือในกลุ่มเนี่ยของเราเนี่ยก็จะมีส่งว่าใครอ่านหนังสือเล่มไหนนะครับเห็นไหม อย่างพี่คนนี้ก็บอกว่าเพิ่งซื้อมาเหมือนกันนี่
หนังสือเหมือนกัน
เมื่อคืนผมก็อ่านหนังสือ นะครับ
ก็คือเล่มเล่มนี้เลย
ก็คือเล่มนี้ใช่
อ่
ก็เดี๋ยวอ่านหนังสือเสร็จเดี๋ยววันนี้นั่งสมาธิเสร็จก็เดี๋ยวอ่านต่อจากนี้เดี๋ยว ก็อ่านหนังสือจนถึงเที่ยง นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรูทีนที่ผมทำทุกวัน ครั้งที่แล้วที่เราถ่ายไปเนาะอาจจะยังไม่ได้แข็งเท่านี้นะครับนั่งสมาธิก็อาจจะนั่งได้แค่แบบครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่า คือจิตเรานิ่งขึ้นเขาบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยเติบโตมาได้เราต้องให้อาหารใช่ไหม วันนี้เหมือนกันครับ การที่จิตใจเราจะเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งเราจะมีเขาเรียกว่า mentality ที่ที่แข็งแกร่งได้เนี่ยสำคัญคืออาหารจิตคืออะไรคือการนั่งสมาธิการฝึกสมาธิมันทำให้เรามันทำให้เราปล่อยวางทุกอย่างเดี๋ยววันนี้ก็จะ อ่านหนังสือต่อครับเป็นหนังสือที่ อ่านแล้ว รอบนี้รอบที่สองหนังสือของ Warren Buffett นะครับเป็นศาสตร์แห่ง Buffett Buffettology นะครับเขาว่าลูกเขยของเขาเนี่ยเป็นคนเขียนนะครับจริงๆแล้ว Warren Buffett เนี่ยไม่ได้เขียนหนังสือเลยเขาจะมีคนเขียนให้จากการที่เขาไปออกงานพูดนะครับไปเขาเรียกว่า company visit เขาก็พูดความคิดของเขาออกมาเนี่ยก็จะมีคนแน่นอนจะมีคนจดแน่นอนใช่ไหมครับเป็นหนังสือที่ดีมากครับเซียนในประเทศไทยทุกคนบอกว่าเล่มเนี่ยถ้าคุณจะลงทุนในหุ้นนะครับคุณต้องคุณต้องอ่าน มันคือหนังสือที่ดีที่สุดแล้วอ่านไปรอบแรกเชื่อไหมว่าฟังไม่รู้เรื่องเขาเรียกว่าอ่านแล้วไม่เข้าใจเลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับก็ไปฟังสรุปก็ฟังหลายรอบมากนะครับแต่เชื่อไหมว่าเนี่ยปีเนี้ยไม่รู้จะอ่านอะไรแล้วอะคือกูอ่านหมดแล้วก็รอบนี้เป็นรอบที่อ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเข้าใจอะ เหมือนกันการเทรด การที่เราดูกราฟแค่ สองสาม ครั้งแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจ บางคนเลิกละคือไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ย ผมบอกเลยไม่ใช่ เวลาที่จะทำอะไรเรียนรู้อะไรเนี่ยต้องทำซ้ำหลายๆรอบพอเรามีเป้าหมายแล้วเราคิดจะทำแล้วคือเราเราทำจนสุดอ่ะอ่านเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเที่ยงไปทานข้าวกันเนาะเดี๋ยวจะพาไปทานอาหารที่ไม่รู้ว่าอร่อยที่สุดหรือเปล่านะ อร่อยของผมหรือเปล่านะ มันเป็นปลอดสาร โอเคแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านหนังสือก่อน โอเค เที่ยงละ นะครับเที่ยงแล้ว ก็เดี๋ยวไปทานข้าวครับหิวมากแล้ว
ไป
โอเคต้องต้องโดบก่อนเดี๋ยววันนี้วิ่งสิบแปดโลนะครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูตอนเย็นด้วย
โอเคป่ะเจอกัน
ดิโบ ก็
หืมมึงเรียกกูว่า
พี่ ใส่หูฟังตลอดนี่ฟังอะไรพี่
ฟังอะไรใช่ไหม
ใช่ฟังอะไร
ก็ฟังเรื่องการลงทุนฟังเซียนฟังแนวคิดหาโอกาสในการลงทุน
ครับ
อะไรกะฟังประวัติศาสตร์ก็ฟังประวัติศาสตร์ของประเทศ สิงคโปร์อยู่
อ่า
นะครับของพี่เคนกับเฮียวิทย์การสรุปหนังสือคือฟังทุกอย่างอะฟังจนแบบว่าน่าจะจ่าย YouTube แบบคุ้มมากๆ ดูคุณตันเสร็จปั๊บมาดูดรนิเวศ อาจารย์ไพบูลย์แล้วก็มาดูพี่พอพลพลสัมภาษณ์คุณดิวมาฟังคุณโจลูกอีสานต่อก็คือคลิปหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ คือเหมือนเราฟังจนมันกลายเป็นนิสัยไปแล้วอะคือถ้าไม่ฟังคือหูโล่งๆหรือว่าไม่ได้อ่านหนังสือมันจะโคตรแบบ guilty โคตรหงุดหงิดอะ เออมันกลายเป็นนิสัยไปแล้วไม่รู้ทำไมมันหยุดไม่ได้ฟังเพลงนี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งซื้อมาเนี่ยฟังตอนวิ่งอย่างเดียวพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับส่วนใหญ่ผมจะแฮชแท็กเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้ว better every day ใช่ไหมพัฒนาตัวเองดีขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวันรู้มากขึ้นให้ได้กว่าเมื่อวานแค่นั้นตอนนี้ไม่ใช่ละ โมเมนตัมมันเกิดขึ้น better every minute แล้วอะโฟกัสทุกนาที เราต้องทำทุกนาทีให้มีค่าชั่วโมงหนึ่งมีกี่นาทีครับหกสิบนาทีเดี๋ยวหกสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็จะมีค่าพอหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีค่าใช่ไหมครับในหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะมีค่าทุกๆวันมีค่าเนี่ย หนึ่งสัปดาห์เป็นไง
ก็ก็จะดี
ใช่ พอหนึ่งสัปดาห์มีค่าปั๊บเป็นไงครับสี่สัปดาห์หนึ่งเดือนก็จะมีค่า พอทุกๆเดือนมีค่าเป็นไงผ่านไปหนึ่งปีชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลง เราอย่าไปโฟกัสที่ outcome อ่ะให้เราโฟกัสที่ process ดีกว่า คือง่ายๆเลยว่าเราต้องเราต้องมีโน้ตนะครับสังเกตไหมว่าทำไมนาฬิกาปลุกตลอดสมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่านาฬิกาปลุกทุกชั่วโมงเพื่อเตือนตัวเองทุกชั่วโมงแต่เดี๋ยวนี้มันทำมาสามปีแล้วอะทุกอย่างมันเป็น automatic แล้วก็ประมาณนี้อันนี้เรื่องของการ
ใส่หูฟัง
ใส่หูฟัง
โอเคทีนี้เราถึงร้านอาหารแล้ว
ใช่ ก็นี่ถึงแล้วร้าน
อ่า
ไร้สาร
โอเค
กินดีกินดีนี่ร้านนี้ครับอร่อยร้านไร้สาร
นี้ อันนี้เคยมากินยัง
ก็ร้านประจำอยู่แล้ว
ร้านประจำอยู่แล้ว
บ้านอยู่ตรงเนี้ยตรงข้ามเนี่ย
เห็นพี่ถือขวดน้ำตลอด
อ๋อ ถือขวดน้ำตลอดเวลาใช่ป่ะไม่ได้สปอนเซอร์นะคือต้องกินน้ำวันละสองขวดอันนี้ลิตรครึ่งอ่ะ
ก็ประมาณสามลิตรต่อวัน
ไม่ใช่พอร่างกายเนี่ยเราเนี่ยน้ำกี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญคือพอเรากินน้ำเยอะ นะครับแต่กินไม่ใช่กินแบบโชกนะใช่เคยกินโชกเหมือนกันแล้วปากแห้งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม เรากินน้ำเยอะปากแห้งแร่ธาตุในตัวเรามันจะถูกขับออกมาถึงเราจะกิน น้ำแร่นะมันก็ไม่ได้ดูดซึมเนี่ยแหละต้องจิบต้องค่อยๆจิบจิบตลอดเวลาถ้าไปไหนเนี่ยก็จะเห็นผมถือขวดเนี่ยตลอดเดี๋ยวรอกับข้าวมาเดี๋ยวมาดูกับข้าว โอเค นะครับตอนนี้เราก็ถึงแล้ว บ้านไม้ชายน้ำนะครับเป็นร้านรุ่นพี่นะครับที่ปั่นจักรยานด้วยกันไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศครับโคตรดีมากบอกเลยว่าทุกวันเนี่ยเต็ม นะครับทัวร์มาลงคือแบบ ใครมาที่เขาใหญ่ปากช่องหรือผ่านนะต้องมาร้านนี้ นะครับข้าวอร่อยมาก แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยข้างในเนี่ยจะแต่งตกแต่งเหมือนคล้ายๆวินเทจ เนาะ เป็นร้านประจำ วันนี้มีโค้ชมาด้วยโค้ชโพดโค้ชโพดโค้ชโพดไอรอนแมน เป็นโค้ชที่ทำให้เรา สามารถพิชิต สี่สิบสอง กิโลได้อาโนอาโนครับ อาโนชวาสเนเกอร์ นะครับอาโนต้องไปดูนะครับ Netflix บอกเลยว่าสุดชีวิตอาโนนี่คือแบบสุดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเพาะกาย เพาะกายเสร็จไปเล่นหนัง เล่นหนังเสร็จไปเล่นการเมืองสุดมากทุกคนเขาเล่นกัน สี่ห้า เซตอาโนเล่น ยี่สิบ เซตเขาเลยกลายเป็นที่หนึ่งไง บรรยากาศดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปนั่ง ข้างริมน้ำ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีนะครับ นี่พี่โบพี่โบ <laughs> วันไหนได้ปั่นจักรยานด้วยกันเนี่ย อาทิตย์หน้าได้ได้ได้ โอเคนะครับตอนนี้โค้ชโพดก็มาแล้วนะครับนี่เป็นคนที่พาผมเอาชนะตัวเองนะครับพิชิตสี่สิบสองกิโลป่ะเดี๋ยวไปหาที่นั่งสัมภาษณ์กันหน่อย นี่ บรรยากาศอย่างดี
เดี๋ยวให้โค้ชโพดอธิบายตรงนี้นิดนึงทำไมต้องมีโค้ชพี่เวลาซ้อมวิ่ง
ว่าบางที อย่างถ้านักกีฬาไม่มีประสบการณ์เนี่ยครับ มันก็อาจจะจัดความหนักในการซ้อมไม่ถูก ซึ่งบางความหนักเราอาจจะวิ่งทนได้แค่ สิบ โล
ครับ
หรือยี่สิบเอ็ด โลเนี่ยครับ แต่การที่เราจะไป สี่สิบสอง โล หรือระยะที่มันมากกว่านั้นเนี่ยครับ
ครับ
เราต้องจัดความหนักของการซ้อมให้มันถูกต้อง
ตอนแรกเนี่ยเราก็เฮ้ยทำไมแบบตารางมันน้อยจังวะแบบทำไมมันซ้อมแค่นิดเดียวอะแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบไม่ถึงใจอะเราก็แบบว่าพยายามจะไปซ้อมอีกนะพยายามจะวิ่งเกินแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรป่ะ
คืออะไรพี่
เกือบไม่ได้วิ่งแล้วเอ็นฉีกเนี่ยยังมียังมีรอยอยู่เนี่ยรอยนี่คือรอยไหม้นะ ไหม้จากอะไรปะเอาน้ำแข็งมาประคบ
ประคบ <laughs> แล้วโค้ชโพดพูดถึงพี่โบหน่อยว่าเป็นคนที่ดื้อไหมหมายถึงว่าเวลาซ้อมเวลาอะไรอย่างเงี้ยมีหลุดไหมบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป๊ะมาก
อ๋อหลุดน้อยมากจะมีแค่ช่วงแรกที่อ่ะเขายังรู้สึกว่าเอ้ยซ้อมเบาแล้วมัน
<laughs>
มันจะไปแข่งได้เหรอ
ใช่
ครับ
มันจะจบเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ไม่เคยขาดซ้อมแล้วก็พี่โพดเนี่ยก็อยู่ที่นี่เราซ้อมอยู่ที่กรุงเทพหลายคนจะอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีโค้ช
อ่า
ที่คอยอยู่ข้างๆใกล้ๆครับ
คอยอยู่ข้างๆตลอดมันก็แล้วแต่บางคนอะแต่ ผมส่วนตัวผมนะ ผมไม่ต้องให้มีใครบิว คือเราสามารถ self motivation บิวตัวเองได้แต่บางคนเนี่ยพอโค้ชไม่อยู่ปั๊บเขาก็ทำบ้างไม่ทำบ้างมันอยู่ที่นิสัยอะ
ครับ แล้วพี่โบไปเจอโค้ชโบได้ไงอะพี่
ก็มาอยู่ที่นี่ตอนโควิดไงที่บอก
โควิดใหม่ๆไม่
คือปกติรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ไม่เคยไม่เคยรู้จักกันเลย
เลยครับ <laughs>
เพิ่งจะมารู้จักกันตอนโควิดเนี่ยแหละ
อ่า
คือผมผมเปิดยิมอยู่ที่นี่เนาะช่วงโควิด
อ่า
ครับ
อ่าก็คือเราออกจากงานที่กรุงเทพมาแล้วก็กลับมาเปิดยิมเปิดฟิตเนสที่ปากช่อง
อืม
ที่นี่
เนี่ยใช่แล้วก็จังหวะอ่ะโบก็
ใช่ หนีโควิดมา
หนีโควิดมา
นี่ก็ไม่ กลับมาเขาใหญ่
เขากักตัวกันไงก็เลยไม่รู้ทำอะไรมาอยู่เขาใหญ่แล้วพอมาอยู่ปั๊บทีนี้เราอยากเล่นเวท ก็เลย search เลย ฟิตเนสแถวนี้มีไหมโอ้โหแม่งไกลวะทำไมต้องเข้าไปเล่นที่เมืองเลยก็ไปมาถึงก็เจอพี่โพดเลยใช่ตอนแรกไปถึงปั๊บก็โหถ้วยอะไรวะเนี่ยสงสัยเจ้าของเป็นอาหารแน่เลย
<laughs> อ่า
<laughs> ทำไมวิ่งโหดจังวะอะไรเงี้ยใช่
แล้วแล้วปกติโค้ชเองวิ่งอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่หลักๆช่วงสองปีนี้หลังโควิดผมกลับมาเล่นไตรกีฬาก็คือ
ไต่กีฬาเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมหน่อยเป็นยังไงครับ
มันจะมี ไตรกีฬาก็จะมีว่ายว่ายเสร็จขึ้นมาปั่นจักรยาน
เนี่ยว่ายแบบเนี้ยว่ายแบบเนี้ยว่ายแบบเนี้ย
เสร็จแล้วก็ต่อไปวิ่ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ครับ โอ้ไปทางตลกซะแล้ว
<laughs>
โอเค
ต้องถามก่อนว่าว่ายกี่โล
เออว่ายกี่โล
ถ้าเป็นระยะ full ที่ผมเล่นก็จะว่าย สามจุดแปด โล
ว่ายสามจุดแปดนะครับ
ใช่ครับแล้วขึ้นมาปั่นจักรยาน หนึ่งร้อยแปดสิบ โล
คือติดต่อกันนะครับ ไม่พักนะแล้วทำไงต่อครับ
ใช่ ลงมาวิ่งอีกหนึ่งฟูลมาราธอนครับ สี่สิบสองโล
สี่สิบสอง
<laughs> ใช่
ใช่
โอ้โห
โหดป่ะโหดป่ะ
วิ่งขนาด ใช้เวลาซ้อมนานไหมกว่าจะไปลงไตรกีฬาได้เลยปกติเวลา
ถ้าเป็นระยะฟูลเนี้ยครับผมก็ให้ประมาณ สี่ถึงหก เดือนผมว่ากำลังดี
อืม
ใช่ในการเตรียมตัวเพื่อค่อยๆเพิ่มระยะขึ้นไป
ครับแล้วก็ในด้านของอาหารเราต้องคุมไหมครับหรือว่าเรากินปกติได้เลย
เรียกว่า
กินให้ถึง
ทานเยอะแต่เราเลือกทานดีกว่าอาจจะแบบไม่ค่อยเลือกไม่ทานจังฟู้ดไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเลือกทานเลือกทานมากขึ้น อ่า
อ่า
แล้วก็ต้องมีวิตามินด้วยสำคัญ
อ่า
ไม่ว่าจะออกกำลังกายหนักแค่ไหนกินดีแค่ไหนนะสำคัญคือการนอนพี่โพดนอนกี่ชั่วโมง
ผมส่วนตัวส่วนตัวนะบางคนเขาอาจจะบอกว่าแปดถึงสิบแต่ส่วนตัวของผมอ่ะคือเจ็ดชั่วโมงก็คือตื่นละ
อ่า
ออโต้คือตื่นก่อนนาฬิกาตลอดอะไรเงี้ยครับ
อ่าแต่ของผมไม่ได้นะเจ็ดชั่วโมงอะ
อ่ามี
<laughs>
ถ้าเจ็ดแปดชั่วโมงนี่คือตื่นมานี่คือเบลอร์เลย
ยังเพลียอยู่อ่า
ใช่
ใช้พลังงานเยอะ
พลังงานเยอะอะคือเหมือนตารางซ้อมเวทวิ่งใช่ไหมเช้าไปเวทกับพี่นิวเย็นมาวิ่งต่อค่ำขาไม่แตก ไม่เจ็บปวด
ครับ
ไปต่อ <laughs> ต้องไปเอาให้ขา
ต้องเจ็บไม่ได้ <laughs> ต้องเอาให้เดี้ยง
ใช่ ไม่เจ็บปวดนอนไม่หลับ <laughs> ก็เลยต้องนอนแบบ
อ่ะ
แปดเก้า ชั่วโมง
โอเค
ต้องถามโค้ชว่าโค้ชเนี่ยเป็นคนวางแผนให้ครั้งนี้ สามจุดสามศูนย์ น่าจะได้ไหมครับ
หัวได้ได้ชัวร์อ่า
อ่า
ได้ชัวร์นะ
จากประสบการณ์
จากประสบการณ์
จากประสบการณ์น่าจะได้ใช่ไหม
จากประสบการณ์ที่ train
<laughs> เดี๋ยวไปดูวันที่สิบ
วันที่สิบสี่
สี่มกรา
สิบสี่ที่
ที่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
อ่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีว่าจะได้หรือไม่ได้
อ่า
ใช่ถ้าไม่ได้อะต้องบอกก่อนว่าถ้า
แต่ อ่ะอ่ะพูดพูดพูด
ถ้าถ้า
<laughs>
ไม่ใช่
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวก็จะประกาศ
ไอ้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
ถ้าจะไม่ได้นะนะครับปีใหม่เนี้ยถ้าไม่กินเหล้าอ่ะได้แน่นอน <laughs> แต่ก็ไม่กินอยู่แล้วไม่ดื่มไม่ดื่มมาไม่ดื่มมาสองปีนะเนี่ยปีเนี้ยจะเข้าประมาณปีนึงปีที่แล้วปีที่แล้วก็จะมีอยู่แต่ก็นิดหน่อยแล้วไม่ได้ไม่ได้กินเยอะละ
อืม ครับ
แล้ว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 ประสบการณ์ที่พี่โพดเคย train คนมาเนี่ยกว่าจะผ่านมาราธอนสี่สิบสองกิโลได้เนี่ย คนคนหนึ่งใช้เวลากี่กี่ครั้งถึงจะทำได้
ต้องบอกว่ามันแล้วแต่ต้องย้อนกลับไปในพื้นฐานการออกกำลังกายเขาอย่างบางคนเคยเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กเนี่ยครับอ่ากล้ามเนื้ออาจจะ พร้อมสำหรับการออกกำลังกายอยู่ละ
มีฐานอยู่แล้วมีฐานอยู่แล้ว
อ่า แต่อย่างบางคนไม่เคยเลยเงี้ยก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย
อืม อ่ะถ้าเกิดอย่างไอ้ช่างกล้องเนี่ยจะผ่านสี่สิบสองได้เนี่ย พี่โพดคิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่
ปีถึงหนึ่งปีครึ่งอ่ะ
ก็คือสามารถจบได้เลย
เป็นไปได้ ใช่ใช่ครับ
แล้วเป้าถามนิดนึงเป้าหมายของพี่โพดเลยในการในการวิ่งอ่ะใช่ปะเวลาเราซ้อมเนี่ยเราซ้อมกันแบบหนักมากโหดมากแล้วพี่โพดนี่เป็นคนพาผมแบบขึ้นไปแบบเขาเขาเขียวอ่ะคิดดูดิที่ฮาคืออะไรปะพี่โพดบอกว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงละอีกสองลูกถามพี่โพดจะถึงยัง อีกสองลูกอีกสองลูก พอผ่านไปสองลูกสามลูกถึงยังอีกสองลูก สองลูกตรงไหนวะ แล้วก็พาพิชิตได้เขาเขียวเขาเขียวนี่คืออยู่บนเขาใหญ่ทีนะ
อยู่บนเขาใหญ่อีกทีนึง
โหดมากแล้วพอขึ้นไปใช่ป่ะมันมีคนอ่ะขับรถขึ้นไปแล้วเราไปพักใช่ป่ะมีคนเดินมาถามบอกพี่พี่ขับมาได้ยังไงจักรยานอ่ะ
อ่า
เออ
ผมขับมอไซค์ขึ้นมาผมยังเหนื่อยเลย
วันนั้นจบที่กี่ชั่วโมงพี่
ห้าหกชั่วโมง
ห้ากว่าเกือบหกใช่ครับ
ห้าหกชั่วโมงประมาณนี้
ว่าคนอยากจะเริ่มออกมาหันหันมาดูแลตัวเองเอออยากวิ่งแต่ว่าวิ่งได้ครั้งสองครั้งก็เลิกเลยอะไรเงี้ยพี่แบบมีแบบคำแนะนำอะไรให้เขาไหม
เอาจริงๆถ้าจะเริ่มนะแค่เราออกไปเดินที่สวนกันก็ได้หรือ่ไปขึ้นลู่วิ่งในฟิตเนสที่คอนโดหรือหมู่บ้านเงี้ย
อา อืม เริ่มจากกระบวนการเล็กๆก่อนใช่ไหมจัดดูอิดก่อน
อ่า
อ่า
ผมว่าเราเริ่มจากเล็กๆอะไรที่แบบมันไม่ฝืนตัวเองจนเกินไปเงี้ยครับ
อืม
ค่อยๆแล้วค่อยๆเพิ่ม challenge ให้ตัวเองไปทีละนิด
พอถ้าเกิดเราฝืนอ่ะพออีกวันหนึ่งอ่ะพอเราจะมาทำอ่ะสมองมันจะต่อต้านเพราะมันยังไม่กลายมันยังไม่กลายเป็นชีวิตเราใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราทำไปทุกวัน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 นี้ไม่ซ้อม
ก็รู้สึกแปลกๆอ่ะ <laughs>
เออจริงๆ ทุกวันนี้นะ
มันแบบ
มันกลายเป็นนิสัยไปแล้วคือพอเรามีเป้าหมายแล้วอะแล้วมันกลายเป็นนิสัยแล้วอะไม่ทำไม่ได้ถ้าไม่ทำนี่แม่ง
ใช่
guilty อะคือมันจะรู้สึกไม่ดีนอนไม่หลับอะใช่
วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่เดือนหน้าที่จะถึงนี้
อ่า
ขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
ใช่
ขอนแก่นเจอกัน
โอเคครับตอนนี้ก็สี่โมงแล้วเมื่อกี้นาฬิกาปลุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งวันนี้มีภารกิจวิ่งสิบแปดโล
ไปวิ่ง แปดโล
นะครับก็วิ่งชิวๆแล้วเมื่อวานวิ่งหนักมาวันนี้ก็จะเป็นการวิ่งแบบชิวๆแต่ก็สิบแปด <laughs> ชิวไหม ไม่ชิวนะ ก็คือทุกวันนะชีวิตประจำวันก็จะใส่เนี่ยแหละ กางเกงออกกำลังกายใช้พลังงานเยอะไม่ต้องกลับมาเปลี่ยนคือเราเปลี่ยนเสื้อตัวเดียวแล้วก็วิ่งได้เลยใส่รองเท้าวิ่งเลยมันจะมีบางวันนะ ที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราไม่อยากวิ่งอ่ะแล้วเราก็แบบ อยากจะแบบอยากจะไปพักผ่อนอยากไม่อยากวิ่งอ่ะเอออยากจะพักผ่อนอ่ะเออแต่เราก็สามารถเอาชนะความคิดอารมณ์และความรู้สึกของเราได้แต่วันนี้บังเอิญมันดันอยากวิ่ง <laughs> คืออยากจะให้คนที่มาดูอ่ะเขารู้ไงว่ามันไม่ใช่ว่าคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอารมณ์แบบเนี้ย คำว่า winning attitude อ่ะมัน มันไม่ได้ใช้ตอนที่เราอารมณ์ดีเนาะอารมณ์ดีเนี่ยเหยียบขี้เนี่ยยังยังมีความสุขเลยใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวกูอ่ะยังคิดบวกได้เลยใช่ไหมแต่ตอนที่เราดาวตอนที่เราเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้วมันแล้วมันต้องดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้อ่ะอันนั้นเขาเรียกว่าคนที่มีทัศนคติดี
ก็เราจะขับรถคันนี้ตามพี่กิตบายบายกล้องหน่อยพี่
โหรถเก่าอ่ะ รถมันเก่าอ่ะ
<laughs> มันจะตามทัน
คือแล้วมันจะนี่ไหมอ่ะ มันจะตามทัน
<laughs> ตามทัน
มันจะตามผมทันไหมอ่ะรถคันเนี้ย
ตามทัน Three, two, one, let's go. อ่ะขับเลยพี่ขับเลย สีขาวหรือสีดำพี่
สีไหนไม่มี คาบินวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไปดิตรงไปเลย
เออ เร็ว เออ ไป เรียบร้อย ไปอาบน้ำมา นี่
ก็ชิวๆอ่ะ วันนี้ จริงๆวันนี้วิ่งเพจหกแต่ก็ บรรยากาศมันพาไปเนาะ ก็วิ่งไป ห้าจุดห้า จุดกว่า ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า ประมาณเนี้ย
แล้วพี่ไม่กลัวหรอว่ายังไง
วิ่งตอนคืนเลยนะกลัวดิ <laughs> ไม่กลัวได้ไงใช่ป่ะแต่เราก็ต้องมีสติไงมันก็ฝึกความกลัวไปด้วยก็สมัยก่อนวิ่งดึกกว่านี้นะตอนนี้เป็นมนุษย์ละ เป็นคนปกติละก็ตื่นเช้านอนนอนก่อนเที่ยงคืนแต่สมัยก่อนเนี่ยเรานอนเรานอนตีสามใช่ป่ะตีสามตีสี่เที่ยงคืนยังวิ่งอยู่เลย วิ่งคนเดียวบางทีก็เห็นเสือเจอเสือวันนี้ก็เจอ
เฮ้ย
เสือดำอ่ะไม่เห็นเหรอทางโค้งอ่ะหอนด้วยเห่าด้วย
อ๋อหมานั้นหมาไม่ใช่เสือ
<laughs> อันนั้นไม่ใช่
ผมก็ว่า เพราะว่าอยู่เสือดำ ไม่เห็นทีน่าตกใจ
กลัวไหมกลัวเหยียบนิ่มๆนี่รู้เลยคืออะไร ไม่งูก็ตุ๊กแกฟ้ามืดปั๊บทีนี้แหละเราจะมองไม่เห็นละ สติต้องอยู่กับการวิ่งการที่เราวิ่งแล้วเราคุมตัวเองได้อะมันจะทำให้เราแบบมีสติมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นใช่ แล้วเราจะสามารถกำจัดความกลัว ออกไปได้อ่า
พี่พี่กินตอนที่มันเป็นซองที่แบบสีขาวกับสีดำ
ซองขาวดำใช่ไหมเป็นเจลเป็นเจลเวลาที่เราวิ่งก็คือเรากินต้องฝึกกินเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเพื่อให้ลำไส้ของเราเนี่ยมันมันชินคือมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนะว่าเฮ้ยทำไมเราต้องฝึกด้วยพอเรากินไปเราได้พลังงานใช่ป่ะแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ตัดน้ำตาล ไป สามสี่ ปีละแล้วเวลาที่เราไปวิ่งใช่ไหมครับมันต้องใช้พลังงานเยอะแล้วเราวิ่งไม่ใช่วิ่งแค่ร่วมงานอะเราวิ่งชนะตัวเองเราวิ่งเราวิ่งเอาสถิติ แล้วเวลาที่เราซัดเจลเข้าไปปั๊บเนี่ยเราซัดทีเดียวเรารูดหมดไงก้อนน้ำตาลอ่ะมันลงไปปั๊บเรามันไม่เคยเราตัดน้ำตาลไปนานแล้วไงพอไปโดนลำไส้ปั๊บทีนี้มันมันมันปวดท้องเขาก็เลยต้องให้เราค่อยๆกินพอกินพอเราฝึกกินบ่อยๆบ่อยๆก็มันก็จะไม่ค่อยปวด
ดูชีวิตประจำวันพี่ก็ทำหลายอย่างแล้วเนี่ยแล้วพี่ก็ก็วิ่งเป็นเป็นนักวิ่งเองแล้วก็ซ้อมจริงจังด้วย
อืม
ธุรกิจก็ทำสอนนักเรียนให้เทรดด้วยคือพี่ทำอะไรหลายอย่างมากแล้วพี่แบบทำได้ยังไงคนเดียวเยอะเยอะขนาดนี้
อืมหลายคนเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยจะคิดไงคิดเยอะแล้วเวลาเราคิดเยอะปรากฏว่าสมองมันเหนื่อยตารางซ้อมผมผมไม่เคยดูเลยผมจะโฟกัสแค่วันเนี้ยผมต้องทำอะไรเวลาเนี้ยตื่นมาผมต้องทำอะไรตื่นเสร็จปั๊บทำอะไรเสร็จปั๊บไปกินข้าวกินข้าวเสร็จปั๊บเราไปทำอะไรคือทุกคนเนี่ยพยายามจะเอาทุกอย่างอะ มารวมอยู่ในความคิด แค่เสี้ยววินาทีแค่เสี้ยววินาทีเดียวในความคิดอะสมองมันเลยรับไม่ได้ไงจริงไม่จริง คำพูดนี้ต้องให้เครดิตอาจารย์ชัชชาติครับแล้วมันคือเรื่องจริงอาจารย์ชัชชาติบอกว่าเวลาวิ่งอ่ะเขาวิ่งทีละก้าวเหมือนผมวิ่งเนี่ยสิบแปดโลเมื่อวานยี่สิบแปดโลใช่ไหมถ้าวันนี้เราไปคิดโอ้โหสองวันเนี่ยเราต้องวิ่งกี่โลเนี่ยนะครับสัปดาห์หน้าโอ้โหตารางซ้อมหนักมากโหดมากสมองเรารับไม่ได้ให้เราโฟกัสเนี่ยทีละรอบทีละรอบทีละรอบ นะครับเวลาทำมาทำทีละอย่าง โฟกัสหนึ่งชั่วโมงให้มีค่าต้องทำทุกอย่างให้เป็นระบบ
อ่าแล้วเป้าหมายต่อไปของพี่ในตอนเนี้ยปัจจุบันน่ะคืออะไร
ตอนนี้เหรอก็การเทรดก็ลดลงมากเพราะตอนนี้เราใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปละ เรามาวิ่งใช่ไหมครับเรามาทำธุรกิจ การเทรดก็อาจจะน้อยลง นะครับเป้าหมายของผมเหรอ จริงๆไม่ไม่ค่อยกล้าพูดเนาะเพราะมันยังทำไม่ได้ไง
เฮ้ยเรา
เอาเป็นว่าถ้าเป็นวิ่งอ่ะ ก็อยากจะเป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยพี่เอางี้นะถ้าเกิดพี่วิ่งได้อยู่อันดับต้นๆเป็นพยานให้ให้ให้พี่ด้วยนะเว้ย
ได้
เพราะกูไม่ได้ฟุกนะเว้ยใช่ป่ะเออ
แล้วในแง่ของธุรกิจนะครับ
ธุรกิจก็อยากไปให้สุดอ่ะก็อยากเข้าตลาดพอบริษัทเราใหญ่ใช่ไหมเราจ่ายภาษีให้ประเทศแล้วเราก็ช่วยคนได้เยอะเลยอะนะครับแล้วเราก็สามารถทำ ซี เอส อาร์ ได้มากขึ้น อะไรเงี้ยครับพอเราเอาบริษัทเข้าตลาดได้เนี่ยประมาณนี้ครับวันนี้ก็จบแล้วหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวก็จะนั่งรถกลับกรุงเทพเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนประมาณเก้าโมง สิบโมงมีประชุมก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามด้วยเนาะนะครับใครดูทาง YouTube ก็กด Subscribe ใครมีคำถามอะไรนะครับถามมาได้เลยบ๊ายบายครับ